คะตอนนี้มีการประกาศจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ค่ะกำหนดจัดงานวันนัดพบแรงงานนะคะ Copayment นะคะในวันที่พรุ่งนี้แหละค่ะ30วันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายนนะคะเพื่อส่งเสริมการจ้างงานสำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ตามโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนและผู้ว่างงานทั่วไปนะคะหรือว่าผู้ถูกเลิกจ้างหรือนะคะยังไงก็มาสมัครกันได้ค่ะในวันที่ 30 ก็คือพรุ่งนี้นะคะเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16 น.นะคะณห้องริมธาราแกลนสวนป่ารีสอร์ทตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ท่านใดไม่รู้จักโรงแรมนี้นะคะน่าจะรู้จักกันทุกคนเส้นจาก อนุสาวรีย์ตรงไปได้กิโลที่ 4 ซ้ายมือนะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่อยากไปสมัครไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นแต่ไม่ได้ไปตัวเปล่าค่ะต้องเตรียมเอกสารนะคะเขาบอกว่า รัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้างจ่ายคนละครึ่งโครงการนี้เป็นโครงการ Copayment นะคะโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนนะคะพบกับกิจกรรมในงานคือการลงทะเบียนโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่หรือว่า Copayments นะคะและก็การรับสมัครและสัมภาษณ์งานนะคะจากนายจ้างหรือผู้ประกอบการโดยตรงและที่สำคัญค่ะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับนะคะการสมัครและก็การประกอบอาชีพและการทดสอบความพร้อมทางด้านอาชีพและการจัดนิทรรศการด้านอาชีพลงทะเบียนไปทำงานต่างประเทศนะคะซึ่งเอกสารที่จะสมัครคืออะไรไม่ใช่ไปตัวเปล่าต้องกลับมาบ้านแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมคือรูปถ่าย1นิ้วไม่ใช่เอาไปใบเดียวถ้าไปหลายที่สมัครหลายตำแหน่งอะไรนะหลายบริษัทก็ต้องพกรูปถ่าย1นิ้วไปหลายใบไม่ใช่บอกว่า1นิ้วแล้วที่เดียวนะคะการที่จะได้งานทำเนี่ย ดิฉันบอกเป็นต้นแบบให้ก็ได้นะคะดิฉันสมัครงานเรียนจบใหม่เนี่ย1เดือนสมัครงานนะคะไม่ต้องบอกว่ากี่ที่3ที่ต่อ1วันและ30วันและเดือนที่2สัมภาษณ์ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆค่ะ2นะคะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเซ็นสำเนาถูกต้องไว้ด้วยและก็สำเนาทะเบียนบ้านเซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะและก็สำเนาวุฒิการศึกษาท่านจบอะไรมาอย่าเอาของเพื่อนมาถ่ายเอกสารถ้าทำแล้วมันก็จะมีความผิดมันจะเป็นตราบาปมีค่ะทำกันเยอะเลยนะคะแล้วบริษัทรู้ทีหลังเนี่ยอับอายนะคะ แล้วก็เอกสารอื่นถ้ามีเช่นประวัติย่อหรือว่าเรซูเม่หรือว่าอะไรท่านคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการรับสมัครงานให้ผู้ ที่เป็นนายจ้างท่านให้ท่านนะคะถูกเลือกในการทำงานอย่างเช่นความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์ที่มากกว่าคนอื่นนะคะก็อย่าลืมนะคะไปกันได้พรุ่งนี้นะคะสวนป่ารีสอร์ทค่ะถือว่าเป็นการนัดพบแรงงานที่ รัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้างอยากรู้จักมีนายจ้างมารับสมัครงานกว่า 50 แห่งนะคะต้องช่วยกันแชร์และบอกต่อนะคะข้อมูลจากเพจสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ค่ะพูดใหม่อีกครั้งค่ะขอเชิญสมัครงานนัดพบแรงงาน Copayment ค่ะรัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้างเห็นไหมคะว่าถ้าเรารู้ที่จะหาข้อมูลนะคะจากหน่วยงานภาครัฐ search ไปแต่ละที่หรือว่าดูแต่ละที่รู้จักคนเยอะโอกาสที่เราจะตกงานมันก็มีน้อยหรือว่าเพียงแต่ว่าท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะจบการศึกษานี้มาแล้วทำไมไม่มีงานทำในสายงานนั้นบางครั้งอาจจะไม่ใช่ตัวเราก็ได้ในการเรียนมาสมมติว่าจบคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาจะต้องไปทำงานอะไรให้เราดูก่อนค่ะว่าเราชอบอะไรจริงๆแล้วปริญญาอาจจะเป็นใบเบิกทางก็ได้แล้วหาความชอบที่เจอนั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณชอบคุณจะอยู่กับเขาได้นานที่สุดอะไรที่ทำแล้วไม่ชอบจะไม่ได้ทำด้วยใจแล้วก็ทำได้ไม่นานค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดถูกใจเพจ อย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลาและกดติดตาม ช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทและกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดทุกคลิปสำหรับการชมในคลิปต่อไปเรื่องราวสุรินทร์มีที่นี่ให้รับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ